หกพันมีด้วยเหรอวะ เอ้ยมือแข็งกว่า เอ่อ นี่แบบเพี้ยอะไรวะตีน
เออแป๊บนะ
แบบเพี้ยอะไร
นี่ชื่อมันนี่ชื่อแบบ depth spelunking
เออยังก็ตามเถอะ เล่นยังไงนะ อ๋อเนี่ยแต่ทีเนี้ยเนี่ย tutorial
ไหนดูดิ Welcome to depth spelunking อ่านไม่ถูกก็ไม่รู้ช่างมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเราสู่อ่าเกมน่าสนตีนี่เป็นเกมอ่าการอะไรวะ อ่าหนีจากเป็นเกมแนวหนี horror game มีกูอยากรู้เล่นไงอะ How to play เกมนี้คือมึงต้องเอ่อทำ quest ใจทุกๆด่าน เพื่อ เพื่อเพื่อพลังงานของลิฟต์อีกครั้งแล้วก็เพื่อไปด่านต่อๆไป แล้วก็ quest จะมีความยากขึ้นทุกอ่าไลฟ์ซัม power generate อ๋อคือมีมันมีความแตกต่างกันแปลผิดแปลผิดยังมีพวกแบบอ่าปั่นไฟปั่นน้ำแล้วก็อะไรต่างๆก็ตามหาโค้ดอ่ะ แล้วก็ตอนในคอมพิวเตอร์อ่ะหรือว่าตอนในเล่น on keyboard อ่ะ ให้กด shift เพื่อวิ่ง แล้วก็ left control เพื่อนั่ง แล้วก็กด back อะไรสักอย่าง backspace เหรอ ไม่ใช่ backspace ดิ เพื่อเปิดกระเป๋า แล้วก็เกมนี้ เอ่อ เกมนี้เน้นไปที่การ อ่าหลบแล้วก็อะไรวะแปลไม่ถูกอ่ะ อย่าใช้เวลานานแล้วก็เอ่อ blah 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 blah
แหมเกมรู้ง่ายจริงเลยไปเถอะไป
แล้วก็ครั้งนั้นต้องตามหาเอ่อเครื่องเล่นเกมสีชมพูเพื่ออัปเกรด อ่า blah เพื่อเพื่อเปิดการอัปเกรดของในด่านต่อไป เพื่อมีประโยชน์อ่าในแปะมวยเพื่อมีประโยชน์ต่อทีมอ่ะ
อืม
Into the Void แล้วก็ให้แน่ใจว่านายจะโชคดีแหละขอให้นายแน่ใจนะโอเค เออน่าสนใจ
เกมก็ดูเล่นง่ายดีนะ
ดูนี่ดิ อันเนี้ย classic mode ดูดิ เนี่ย เราลงปกติเนี่ย ของขวัญเราปกติแล้วก็เอเลด ดูสิ อ่าท่านผู้ชมครับผมขอตัดแป๊บนึงโอเคผมกลับมาแล้วเมื่อกี้เออไม่แค่มีคนทักมานิดนึงอ่ะไม่เป็นไรหรอก อ่าไปเราเล่นกันดีกว่า
ไปกัน
มามาตามมา
เกมก็ดูง่ายไม่เห็นจะเล่นยากอะไรเลย
Deep Select King ป่ะ อ่านผิด อ่านอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตกอังกฤษ โอ้ตื่นโอ้ตื่นอ๋อ
โอ้ยตื่น
โอ้ยหน้าผมดำหน้าผมดำ ดำปิ๊ปีเลย
โอ้ย
นี่
เดินแบบทีโพสโคตรตึงเลย
อืม นี่ป่ะ
ฮัลโหล
ไหนซิมันบอกให้หา
ฮัลโหล
quest ใช่ไหมเนี่ย quest เนี่ย quest เนี่ยอันนี้อะไรกระดาษเหรอ กระดาษสีไม่รู้เนี่ยเบอร์เกอร์อันนี้มากดกัน เอ่อ อ๋อ แวบ อย่ามาบาง
อ๋อ อ๋อกด F เปิดไฟฉาย
ชืบโอเค quest ได้เสร็จไปหา quest อื่นดิจะมาตรงนี้ทำไม เนี่ยเครื่องปั่นไฟ
เออเออ
เชี่ยอันนี้ตีวี
อะไร
ถุยได้บ้านเดไลท์
เมื่อกี้เปิดอะไรมาวะ
อันนี้อ๋ออันนี้ใส่หลักโค้ดเฉย เหมือนชั้นนี้ยังไม่ยังไม่มีผีหลอกมียานหลอนมาบุกนะ
memory เหรอ
ไหน quest น่า quest quest ที่เหลือน่าอยู่ด้านบนให้เรานะ
ไม่เลย
น่าลองไปดูโอ้นั่นไงเจอ quest ละ โอ้โหนี่มันอมองอันนี่หว่าฟ้าไปฟ้าเหลืองไปเหลืองอ่าแดงไปแดงก็ชมพู ไหนทำไมต่อเฮ้ยขึ้นลิฟต์มาเฮ้ยเข้าลิฟต์มา
กำลังไปกำลังรีบว้าย
โอเค
เมื่อกี้ทำ quest อะไรอยู่ไม่รู้
ชั้นที่สอง ภายนอกผู้เล่นหนึ่งคน
อุ้ยเราเราเรามี
ผีหนึ่งตัว
เรามีปีศาจหนึ่งตัวนะ
โอเคมาเรามา ง่ายๆนะ ง่ายๆง่ายๆไม่ยากตรงไหนหรอกเชื่อกูดิ
ก็บอกแล้วเกมเล่นง่ายไม่เชื่อเลย
ก็ท่านผู้ชมนะครับนี่ก็มีด่านนี้ด่านอะไรเนี่ย เอ่อหลังไปเชนหลังเมื่อ เย็นหลังเมื่อ
ฮะ
หลังเมื่อ
ฮะ
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปแตะอย่าไปแตะ
โอ้ยไอตัวจิ๋วอยากมีเรื่องเหรอ
อย่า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  ก็บอกว่าอย่า อ่ะครับขอทุกชมครับขอคัดไปเอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อเมื่อกี้เอ่อ เอ่อก่อนตาก่อนตานี้นะครับเอ่อมีเอ่อเพื่อนผมคนหนึ่งแม่งเอ่อคอมดับ ตึงไปแล้วทุกคน คอมแม่งดับเลยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้คอมเนี่ยตัวนี้ดับ
ไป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 
เปลี่ยนโหมดทาง
เกมเล่นง่ายจะตายได้ โอ้ย
อุ้ย โอ้ย อันนี้ด่าน backroom นี่ อันนี้รหัสยังไม่มีเงินข้ามไปก่อน
ตูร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 ู
เอ้ย ตืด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  ตืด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  โอเคถูก
รี stamina เช้าอ่ะ
ก็ปกติของเกมนี้นี่
ก็ใช่ไง
นี่ไงตู้เล่นเกม เวลาฮีโร่ เวลาฮีโร่ อันหนึ่งขอปรับเสียงเกมหน่อยเกมเสียงเกมเบาไปหน่อย มันหมอนี่ได้ดังพอ โอเค เราจะไป เอามึงทำอะไรมาทำนี้ไปเลยดีกว่าทำอีกอันหนึ่ง
โอเคโอเค
โอ้โห ตรงนี้มีหลายอันเลย แมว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 เสร็จ ไม่ไม่อันนี้อันนี้ข้ามนี่ข้ามกูไม่เอากูกูจะเป็นไอเดนไอทุยไอเดนอะไร เกมที่เรากูลืม อ๋อ Dead by Daylight
ไอ้อะไรที่
Dead by Daylight ถุยระบบนี้มัน
เฮ้ย
Dead by Daylight สัส อย่ามาส่องด้านหลังนี่ไป นี่เลือกอัน
เอาอะไรดีอ่ะ
กูว่าเลือกอัน อันกลางดีกว่ากูจะได้แบบใช้ของน้อยๆไง
โอเค
ได้ใช้น้อยๆ
เอาละมันมีมันมีเอ็นเอ็น entity มาหนึ่งตัวละ
โอ้ยแหลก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 อ๋อด่านนี้ด่านเลยเนี่ย อ๋อ จากการที่ดูด้านล่างแล้ว ด่านเฮียนี่โอ้ยกูตายกูตาย
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยชอบด่านนี้เท่าไหร่
เอ้ยไอ้จิ๋ว
ไอจิ๋วอะ
จะได้ทำอะไรไหมวะ
ไอไอจิ๋วไอจิ๋วฟังเสียงเอาถ้ามันอยู่ใกล้ๆจะมีเสียง
มันกำลังเดินเข้ามาแตะแล้วน่ะ
ตรงนี้มี quest เหรอ quest วะอ๋อนี่ ล่อไว้
มีความจำดีเอาอันนี้ดีกว่า
ล่อไว้ก็ได้ ล่อให้หน่อยก็ได้
มันอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
เอาชิบหาย ฟังเสียงเอาดิ
มันไม่อยู่ใกล้ด้วยซ้ำอ่ะ
เอาไม่อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
กูไม่กูไม่ใช้ของอะไรเพิ่มเหมือนกัน ไม่อยากใช้ละเปลือง ทำงานลดไปเยอะละ
นั่นไงจิ๋วน่ะ
โอ้อยู่หลังหลังใครอ่ะมันมันมันล็อกใครอ่ะ ล็อกมึงอ่ะ ฝากหน่อยกันแป๊บเดียว เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ลอยก็ได้แล้วเนี่ยจริงอ่ะเข้าลิฟต์ลอยก็ได้ เสร็จแล้ว
ไปไปเร็วไปเร็วไอ้จิ๋ว
มันตามไม่ทันหรอก มันช้ามันช้าแต่มันรู้ว่าอยู่ไหนเว้ย ต่อเวลา ครั้งที่สอง
โอ้ยขอแบบ
ผู้เล่นสองคน
ขอ entity สักร้อยตัวได้ปะ
อย่างไม่เอ้ยบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย
แบบอยากได้ entity สักร้อยตัวว่ะ
ใจเย็นใจเย็น ของกูของกู
โอ้ย
เดี๋ยวมิมิยายา โอ้ย ระวังมันมันผี มันไม่ใช่มือไม่ใช่มันไม่ใช่คน ก็มันก็ปีลางมือใช้แล้วอะ เดี๋ยววะ นี่ไง ระวังนะระวังตรงมันมาละเย็นว้าวโอเครอดตัวแบบมันไม่รู้มันมันตาบอด มันตาบอด
มาฟังเสียงเอาเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันไม่ตาบอดแค่มันกูบอดเฉยมันตาบอดมันไม่ไม่ฟัง มันตาบอดเนี่ยตาถั่วเว้ยตกใจหมดเฮีย เหลือ quest ไหนวะ quest ไหนหา quest ยังหนึ่ง อันไหนอ่ะอันนี้ทำยัง ชิบหาย
ทำทำแล้ว
กูวิ่งละ กูวิ่งละมันนึงมันนึง
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นเราเอง
ป้านพ่อมึง
กูเองเพื่อน
ผ้าพ่อมึง
ฉันกูเอง
กูรู้ กูเล่นมาก่อนมึงให้กูมันกูจะไม่รู้
เจ้า
เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์
ทำไมไม่เชื่อ ลองเดินเข้าไปใกล้ๆดูสิ
ไม่ไม่ไม่ถ้าเป็น The Mimic มันจะมีมันมันจะมีข้อความบนหัว ต่อเวลาด้วย
แล้วก็ไม่มีแล้วก็ไม่มีหน้าด้วย
อ่าอันไหนดีวะอ
อันืไหนดี
ม
Snake Eye ไหม
เอาสิงไอดีกว่า
โอเค แต่ฉันมีแค่ Entity แค่หนึ่งตัวเองเหรอวะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันชั้นเจ็ดมันจะมีสองตัว
แต่ถ้าฉันพันจะมีร้อยตัวบอก
อ่ามีใครเล่นถึงด้วยเหรอ
ก็มันเอ็นเลแหละ
มันเอเล่นแล้วมีใครเล่นถึงด้วยเหรอ
ตัวอะไรวะน่ะ
ตัวอะไรตาแดงปะ
ใช่ตาแดง
ระวังระวังอย่าอย่าอยู่ใกล้มันแค่แหละ
โอเค โอ้ยไม่มีโค้ดสี
มีมีกูมีแต่แต่ไม่รู้อยู่ไหน ไม่ใช่ตาแดงเห็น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 ไหมเห็นไหมกูใช้เครื่องอยู่เห็นไหมเห็นมันยัง มันก็อย่าไปแตะมันถ้ามึงไม่อยากไปอีเซไกอ่ะ
ไอ้ตาแดงมันเห็นทะลุกำแพงได้เลยเหรอวะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น มันเป็นมันเป็นเครื่องเครื่องที่กูติดมันติดไว้เฉยเครื่องกู ของกูเอง
ไอ้สีแดงๆเนี่ยนะ
เออของกู มันมันจะถ้าผีอยู่ใกล้ๆมันจะบอกจะเป็น The Mimic The Mimic บ้านมันมันมันไม่มันอะไรวะ มันมันเป็นมันแบบมันก๊อปปี้ร่างนะมันถือว่ามันเราเป็นคนไงมันเลยไม่ไฮไลท์ มันก๊อปปี้ร่างแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะเนี่ยยกเว้นแค่หน้า
โอเคอยากเห็นบ้างอะ
บ้านพ่อมึงอย่าอย่าเลย
รอในลิฟต์นะ
บอกไหมว่าเนี่ยมันเข้าลิฟต์ได้นะ
โอ้ย ปีศาจตัวนี้มันช่างน่ารำคาญ
ทุกตัวทุกตัวเข้าลิฟต์ได้หมดแหละ ไปเข้าได้ ถ้าไม่อยู่ในลิฟต์ไม่อยู่ในลิฟต์ก็โชคร้ายไป โอเคเข้าทัน ซื้อ ชั้นที่ห้า
ง่ายเลยง่ายมากเลย
ผู้เล่นสองคน ก็ง่ายไงก็มันเหมือนง่ายไงล่ะ
เออเราไปเล่นแบบความดันกันเถอะ
ไม่เอา แล้วกูแล้วกูไม่คิดจะอัดคลิปแบบนั้นเลย
ทำไมกลัว
ขี้เกียจ
เออ
ผีอะไรอ่ะ ฝากบอกด้วย วิ่งเหรอ วิ่งทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ได้มันวิ่งมาหา
แล้วแล้วแล้วจะวิ่งแล้วแล้วจะเดินทำไมอ่ะ มันคือ
ยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ไหนเลยซ้ำแล้วมันก็วิ่งมาโผล่
มัน
jump scare หน้าหน้าบ้านเลย
รู้จักเขาว่ามันมันเป็นมันเป็นตัวจากไม้ค้างไหม
รู้จัก ไอ้บ้าเลย
คนบ้าไม่ทำอะไรลงไป มันอยู่ไหนวะ
ตัวนี้เลย
มันง่ายมากมันง่ายมากนะ บอกว่า
นั่นน่ะนอนขึ้นอืดอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ชิบหาย อืมครับขอทางหน่อยครับอืมครับ
ลองวิ่งดิ
ไม่อะ
โอ้ตกใจ
โอเคครับเออเมื่อกี้ ทำ quest เสร็จไปหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้ตัดเล็กน้อยเพราะว่า
นี่ไงนอนขึ้นอืดอยู่เนี้ย
เออ ไม่ไหนวะแล้ว quest อันนึงอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง เฮ้ยเอานี้ดีกว่า รหัส แปดก็บ้าแล้วอันนึง อ่า เอส ซี พี หกพันมีด้วยเหรอวะ เฮ้ยมือแข็งกว่า
หาขึ้นอื่นไปดิ
<laughs> ไปว่าจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กด sub แล้วก็กดแชร์คลิปด้วยนะครับ ไม่นั้น มึงจะโดนลักพาตัวเหมือนเพื่อนผมที่โดนลักพาตัวไปเมื่อกี้ อาจารย์เอ่อเอ่อ เอ่อ เอาว่าจบคลิปแล้วกัน